อ่ะเป็นยังไงบ้างคะกับการมาเป็นพรีเซนเตอร์
อีกรอบ
สี่คนพร้อมกันคาดฝันไหมคะ
ครับ อุ้ย ไม่คิดเลยฮะเป็นที่แรกเลยที่เป็นพรีเซนเตอร์ที่แบบมีพวกเราทั้งสี่คนนะเป็นความฝันอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าตั้งแต่เริ่มถ่ายเขมจิราเนี่ยอยากมีสักตัวหนึ่งที่แบบเราทำงานด้วยกัน
ครับ
อืม
ใช่
ใจมากครับเพราะว่า คือด้วยความแก๊งเขมจิราเนาะเป็นแก๊งที่
ครับ
มีเคมีของความเป็นไทยอยู่สูงมากแล้วแบบสิ่งที่เราเติบโตมาสิ่งที่ส่งให้เรามาอยู่จุดนี้ทั้งสี่คนมันคือความเป็นไทยอะไรเงี้ยแล้วพอได้
ครับ
represent ด้วยกันเวลามันแบบ ต้องออกไปพูดว่าเราเป็นพรีเซนเตอร์ของมิตรอะไรเงี้ยมันก็เป็นความภูมิใจที่แบบว่าเฮ้ยเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันแบบซอฟต์พาวเวอร์ของไทยอย่างเรื่องของน้ำหอมที่ตอนนี้กำลังส่งออกไปตลาดจีนส่งออกไปตลาดแบบ
ครับ
Southeast Asia อะไรเงี้ยมันแบบมันมีพวกเราเป็นส่วนหนึ่งในนั้นด้วยก็แบบยิ่งดีใจเข้าไปใหญ่
เออเหมือนเป็นตังอ่ะ
ต้องเฟิร์สฟังนะ ตัวเราเป็นไงบ้างครับความรู้สึกที่ได้มาร่วมงานกับพี่เขาเพราะว่าเขา
ดี
เป็นแฟนคลับเราด้วยแล้วก็เรียกเรามาเป็นพรีเซนเตอร์ในครั้งนี้
แล้วผมก็ดีใจมากๆครับผมตั้งแต่แบบวันแรกที่รู้ว่าจะได้เป็นพรีเซนเตอร์ของน้ำหอมแบรนด์มิดคือแบบคือผมรู้จักแบรนด์อยู่แล้วครับผมเราก็มีอยู่แล้วแบบใช้อยู่แล้วด้วยแล้วก็แบบพอรู้ว่าเขาเลือกเราเป็นพรีเซนเตอร์เราแบบโหจริงเหรอเนี่ยเราแบบโหดีใจดีใจมากๆจริงๆครับผมแล้วก็แบบรู้สึกแบบ เป็นเกียรติมากๆที่แบบทางแบรนด์เลือกเรา
นั่นแหละค่ะลูก
ก็ผมก็จริงเหมือนน้องๆทุกคนแหละครับก็ดีใจคือพวกเราแบบ พวกเราก็แบบอยากทำงานด้วยกันตลอดแล้วครั้งนี้ก็ได้เป็นมีโอกาสได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของทางมิตรเราด้วยสี่คนเงี้ย ก็ดีใจขอบคุณทางมิตรมากๆคือทางพี่พลอยเองแบบน่ารักมากคือตั้งแต่วันแรกที่เจอคือเราก็แบบเขา nice กับเรามากแบบ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ครับ
เออ nice nice มากครับก็ขอบคุณมากๆที่แบบเลือกเรา present น้ำหอม
fan meet วันนี้ค่ะ
อะไร
อันนี้
fan meet วันนี้เลย
วันนี้ใช่ไหมครับโอ้โหคือตอนนี้ขึ้นเอ้ยตอนที่ลงมาเพราะเราลงจากข้างบนคือแบบเห็นพี่แฟนคลับเยอะมากคือต้องขอบคุณทุกคนมากที่แบบ support ทั้งเรา support ทั้งมิตรด้วยก็คือแบบน่ารักจริงๆแบบบรรยากาศวันนี้คืออบอุ่นมากแบบทั้งแฟนคลับเติ้ลเฟิร์สวันเก่ง-น้ำปิงก็คือแบบ support น่ารัก
ได้ใกล้ชิดแฟนๆด้วยเนาะเพราะว่าเดินมาร้องกับแฟนๆเลย
สนุกมากครับผมชอบอยู่แล้วแบบเวลาแบบได้เล่นกับพี่ๆใกล้
เออ เขาร้องเพลงเราได้ตลอด
ๆเลิศมากครับ
ผมฝึกเขาจนจากเขาร้องอาจจะยังไม่เป็นทุกวันนี้เขาต้องร้องเป็นละ
จริงเหรอ
ถือว่าเป็นการมอบความสุขส่งท้ายปีด้วยได้พบปะแฟนๆในช่วงปีใหม่เนาะ
แต่คู่นู้นยังไม่ได้ขึ้นเนาะแต่มีอะไรมาเซอร์ไพรส์บ้าง
ครับ เตรียมตัวครับ
ครับผม ที่เขาบอกว่าวันนี้มีอะไรมาเซอร์ไพรส์
เพราะว่าคู่นี้เขาทำไว้ดีนะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออเขาทำไว้ดีนะ
ครับ
เพราะ
นั่นสิครับ
กดดันนะ
ว่าอีกคนหนึ่งไม่กล้า spoil โยนเลย
ไม่ผมเน้นจอยผมเน้นจอย
เน้นจอยเน้นจอยเหมือน
ผมเน้นจอย
น้ำปิงกับพี่เก่งนั่งรออยู่ข้างล่างคือเสียงกรี๊ดกระหึ่มตลอดเวลาแล้วก็
กันนะ ใช่
เอ๊ะเขาทำอะไรกันนะข้างบนเนี่ยแต่ว่าก็รู้สึกว่า
เออ
เราก็ happy ที่แบบเป็นแฟนของพี่เติ้ลพี่เฟิร์สแบบเยอะมากๆอะไรเงี้ยส่วนของน้ำปิงกับพี่เก่งก็ เซอร์ไพรส์แน่นอนแต่จะเป็นอะไรนั้นคุณแม่ก็ต้องรอ
อ่า
เอ
ติดตาม
ว้าว
อ
เซอร์ไพรส์ครับ
รอบห้างนะคู่เรายังไง
อะไรนะครับ
วิ่งรอบห้างนะ
วิ่งรอบห้าง
วิ่งรอบห้าง
เอ อ
เป็น feel
ที่เมื่อกี้ได้ยินเสียงกรี๊ดคือวิ่งหนีเออรอบไปเลย
ไม่ที่คุณได้ยินเสียงกรี๊ดชัดๆคือไมค์อยู่ตรงปากแฟนคลับอย่างอ้าอย่างงี้อยู่อย่างเงี้ยเสียงกรี๊ด
อ๋อ
ใช่
เลยจ้ะ
อันนี้เป็นแผนของ
จริง
เป็นแผนของเรา
ไม่ทดสอบว่า
ๆจริงๆ ทดสอบ
อ่า
น้ำหอมจะติดนานไหมไง
ว่ามันถึงไหมใช่ไหม
ใช
เป็น feel นั้น
่ใช่ไหม
เป็น feel นั้นเป็น feel นั้นไป
เอาเพราะฉะนั้นอยากให้ฝากเลยครับเผื่อแฟนๆจะได้ติดตามกันแล้วก็มาร่วมไอ้นี่
ครับผมก็ยังไงขอฝากแบรนด์ MITH Bangkok ด้วยนะครับ ก็บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่อยากแนะนำทุกคนนะครับ ซึ่งแต่ละกลิ่นแต่ละเฉดเนี่ยมีความเป็นเอกลักษณ์มาก ๆเลยนะ
อืม
ก็อยากให้ทุกคนได้มาลองกันนะครับ
ใช่ก็ฝากทุกๆคนเลยครับแฟนๆของเก่งน้ำปิงก็คนไทยทุกคนเลย เพราะว่าจริงๆแบรนด์ MITH Bangkok เนี่ย Made in Thailand เนาะ
ครับ
ทำมาจากประเทศไทย เพราะฉะนั้นทุกกลิ่นที่คิดออกมาเนี่ย คิดมาแล้วว่าเฮ้ยมันเป็นกลิ่นที่หลายคนใช้ได้ แล้วใช้ในอากาศบ้านเราแล้วยังโอเค
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นกลิ่นที่ถูกส่งออกไปเนี่ยไม่ใช่แค่คนไทยชอบ แต่ว่า
ครับ
คนทั้งโลกเลยตอนนี้ที่ได้รู้จักมิตรก็เชื่อว่าจะต้องตกหลุมรักยังไงก็ฝากน้ำหอมของพวกเราสี่คนจะมีกลิ่น
ว้าว
ครับ
ประจำตัวเนาะของพี่เก่งเป็น
History ฮะ
Silver Sparkle ครับ
ผมเป็น Paris
เอา
Paris Paris
And Twilight ครับ
อ่า
อ่ะโอเคนะคะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
ั
insert ก่อนไหมครับ
บ
บ
อ่ะ insert ก่อนลูกมองตรงกลางเลยเออ
เก่งน้ำปิงก่อน สอนโลกสอนโลกสอนโลกแล้วว่าตอน insert โอเคไหม เด็กๆกว่าเลยป่ะ
ขอวิดีโอก็มีนะวิดีโอนะวิดีโอนะ
เก่งน้ำปิงก่อน
โอเคขอบคุณค่ะ
เสียง
ครับเรียบร้อย
อ่ะ